ตัวช่วยดีๆที่เราบอกกันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากใครที่มีอาการเรื่องของกลิ่นปากเริ่มมีกลิ่นปากแล้วหรือว่ามีอาการเสียวแป๊บๆเวลาที่เราทานของเย็นหรือของร้อนอันนี้แหละเป็นสัญญาณบอกแล้วนะครับว่าฟันของเราเริ่มมีปัญหาวันนี้ครับตัวเลือกดีๆที่เรานำมาฝากกันกับ
ค่ะ
InterClean ตัวนี้ฮะเป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรที่ทำมาจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นกานพลูดอกพิกุลนะครับแล้วก็ใบสะระแหน่เป็นสามประสานครับในการที่จะดึงคราบสกปรกหรือว่าคราบแบคทีเรียที่อยู่ตามซอกฟันลึกๆเนี่ยออกมาให้มากที่สุดเราสังเกตได้จากตอนที่เราใช้งานเลยเพราะว่าก่อนที่เราใช้งานเนี่ยสีของเขาจะเป็นสีนวลๆแบบนี้
ค่ะ ใช
เดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นมาให้ดูด้วยนะถ้าสีนวลๆแบบนี้ก่อนที่เราใช้เราจะใช้วิธีการก็คือข้างบนเนี่ยเขาจะมีฝามาให้เป็นฝาเป็นถ้วยตรงนะในการที่กลั้วปาก
่ ค่ะ
สามสิบ วินาทีขึ้นไปหรือว่าใครยิ่งนานยิ่งดีอันนี้คือสีก่อนใช้สีจะนวลๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่พอหลังจากที่มีการกลั้วกับปากกันไปแล้วมากกว่า สามสิบ วินาทีขึ้นไปเดี๋ยวดูภาพอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยโดยเฉพาะใครที่มีอ่างสีขาวๆโอ้โหตอนบ้วนออกมานี่คือชัดเจนมากๆอืม
ใช่ค่ะ โอ้โห มันสะใจนะเวลาเรากลั้วปากออกมาแล้วพอเราบ้วนออกมาแล้วเป็นแบบนี้อะ
เนี่ยถูก
เออ
นี่คืออะไรเขาบอกว่านี่คือคราบสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกฟันแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ตามซอกฟันลึกๆที่ขนแปรงเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถึงแต่น้ำยาบ้วนปาก
ค่ะ ค่ะ
InterClean ตัวนี้แหละมีประสิทธิภาพในการที่จะดึงแบคทีเรียพวกนั้นออกมาให้มากที่สุดเพื่อให้ปากของเราสะอาดและก็สดชื่นด้วยฮะ
จะบอกว่าฝ้ายเป็นอีกหนึ่งคนที่ทดลองใช้แล้วนะคะ เวลากลั้วปากแล้วบ้วนออกมาเป็นภาพอย่างที่เห็นน่ะมันรู้สึกสะใจรู้สึกอุ๊ยฉันชนะปากฉันสะอาดแล้ววันนี้
อืม
วันนี้ใครที่อยากใช้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้คุณเช่นกันรับรองว่าถูกใจแน่นอน หนึ่งขวด สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าพิเศษสุดสำหรับเช้าวันนี้ ซื้อ สาม ขวดแถมฟรีอีก สอง ขวดไปเลยในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ชุดเล็กก็มีให้เช่นกันค่ะ ชุดเล็กซื้อ สอง ขวดแถมไปอีก หนึ่ง ขวดในราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับใครที่สนใจก็ส่งมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ หรือว่าง่ายที่สุดสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอณตอนนี้กับโปรโมชั่น สาม แถม สอง หรือว่าสอง
ใช่
แถม หนึ่ง เลือกกันได้เลยตามความเหมาะสมของแต่ละคนด้วยนะ
หนึ่งขวดนะ
ซึ่งขวด
ต้องบอกก่อนหนึ่ง
ครับ
ขวด สามร้อยห้าสิบ บาท ย้ำคุณผู้ชมนะ แต่ว่าโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ สาม ขวดราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท เราแถมให้ฟรีอีก สอง ขวดแปลว่าคุณจะได้ ห้า ขวดค่ะ ชุดเล็กชุดทดลองนะคะ ซื้อ สอง ขวดราคา เจ็ดร้อย บาท เราแถมฟรีให้คุณอีก หนึ่ง ขวดเลย
ใช่แล้วซึ่งหนึ่งขวดเนี่ยจะสามารถใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนเพราะว่าหลายคนอาจจะถ้าชอบความเข้มข้นหน่อยก็ไม่ต้องผสมเลยแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะผสมนิดนึงก็สามารถผสมได้เหมือนกันพอชั่นครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะก็สามารถที่จะใช้ได้กันแบบยาวๆเลยกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่เรานำมาฝากกันกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
InterClean ใครที่สนใจช่องทางอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วเราสองคนพร้อมทั้งทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ